สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องมาบอกความฝันแม่ศรีครับผมความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับแม่ศรีงวดที่แล้ว ถือทั้งบนทั้งล่างครับหกหนึ่งกับเจ็ดเก้า นะครับเนาะหกหนึ่งกับเจ็ดเก้างวดนี้ครับ แม่เพิ่นบอกว่าเพิ่นซื้อไว้แล้ว เพิ่นซื้อไว้แล้วเพิ่นจังมาเว้าให้บ่าวหน่องฟัง เพิ่นว่าเพิ่นฝันแล้วเพิ่นก็เลยไปซื้อเบิ่ง แม่เขียนไว้แล้วล่ะแม่เขียนไว้ตั้งแต่แม่ก่อนสิฝันแล้วล่ะบัดนี้แม่ก็เลยมา ฝัน ก็แล้วเออมันคือเป็นฝันดีสิแม่ก็เลย อยากสิลองเบิ่งเพิ่นว่า แม่ก็เลยว่า สิซื้อเอาตัวนี้ล่ะว่าซั่น เพราะว่าเพิ่นซื้อไว้แล้ว เพิ่นว่าจังซี่นะ ความฝัน จังใดมันก็เป็นความฝันครับมันก็เป็นความเชื่อเนาะความเชื่อของไผของมันมักบ่มักก็ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจครับ บ่าวหน่องเอามาเว้าสู่ฟังแม่เราให้ เลขมาบ่าวแม่เราให้เลขมาแม่เราเว้าความฝันสู่ฟัง บ่าวหน่องก็มีหน้าที่ถ่ายทอดให้ทุกคนได้รับชมรับฟังมักบ่มักก็พิจารณาเอาเนาะครับเนาะ มื้อนี้ เดี๋ยวก่อนก่อนสิไปบอกความฝัน มื้อนี้บ่าวหน่องไปเบิ่งแผงลอตเตอรี่ครับเลขติดแปดบ่มี เลขติดแปดบ่มีเลยครับ เลขติดแปดบ่มีเลย อู้เลขดังอีหลี เลขดังแฮงเลขติดแปด แม้กระทั่ง อันเลขทั้งหน้าที่ติดแปดก็ยังพอมีอยู่แต่ว่าเลขทั้งหลังติดแปดบ่มีเลย โอ้สุดยอดแฮงขายดีอีหลีครับผมแต่ว่าบ่าวหน่องก็ได้มา คือกันล่ะหลุดมาจังไดบ่ฮู้กัน หลุดมาครับ บ่แน่ครับอาจสิมา สามตัวตรงข้างบนก็ได้อาจสิได้ลอตเตอรี่ รางวัลใดรางวัลหนึ่งก็ได้เออ <laughs> เอาจังว่ากันนะครับเนาะเอา นะฟัง แม่ศรีครับเว้าสั้นๆ แม่ศรีเพิ่นให้เลขมา เลขสามตัวเพิ่นให้มาสองหาง เลขสามตัวเพิ่นให้มาสองหางเลขสองตัวเพิ่นให้มา สามหางคือกัน เพิ่นบอกว่า มันเป็นเลขฝันเพิ่นเด้อ เพิ่นให้มา เอาเลขก่อนเลยเนาะ บ่ต้องเอาฝันบ่หรือสิเอาฝันก่อน เอาเลขก่อนก็ได้ เอาเลขก่อนแล้วแต่ว่าผู้ใดอยากไปฟังฝันก็จังฟังผู้ใดบ่อยากฟังก็เอาแต่ตัวเลขไปก็ได้นะครับเนาะแม่เพิ่นให้มา เลขสองตัวเพิ่นโอ้เลขสามตัวเพิ่นให้มา เก้าศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์แปด เก้าศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์แปดอันนี้เลขแม่ศรีเพิ่นให้มาครับต่องวด แล้วก็ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดเก้า อันนี้ออกไปแล้วแม่เราก็ให้มาครับ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้าครับ ให้มาหกหาง เพิ่นก็แตกออกจากนี้ละ แตกออกจากเลขสองแตกออกจากเลขสามตัวนี่ละ แต่ว่าเพิ่น เอามาบอกซื่อๆว่าเพิ่นอันนี้ว่าเพิ่นให้ตัวนี้เพิ่นเขียนให้ก็เบิ่งแล้วมันก็เลขที่แตกออกจากเลขสามตัวนี่แหละครับ ลองเด้อลองพิจารณาเบิ่งงวดวันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์หกเจ็ดครับผม ความฝันของแม่เพิ่นนั่นที่เพิ่นได้ซื้อเลขตัวนี้บ่ เพิ่นบอกว่า เพิ่นฝันว่าฝนตก เพิ่นฝันว่าฝนตกบัดนี้ เพิ่นก็เลย ออกไปจับปลา เพิ่นออกไปจับปลาออกไปจับปลาจับกุ้งจับหอยอุ้ยหลายแฮงแล้ววะ เอามาเต็มตะกร้า จนได้หาบเอาเพิ่นว่า จนได้หาบจนได้ ลากขึ้นจากน้ำเพิ่นว่ามันหลายแฮงว่าซั่น บัดนี้แม่ก็เลยได้มาแม่ก็เลยเอาไปแจกจ่าย อันญาติญาติพี่น้องเพิ่นว่าจั่งซี้นะ จับได้หลายแฮงจนได้เอาไปแจกจ่ายญาติพี่น้องเพิ่นว่า โอ้ยบ่ว่าปลาบ่ว่ากุ้งบ่ว่าหอยบ่ว่าหยังเพิ่นว่าเต็มตะกร้าเลยเพิ่นว่า แม่เอาใส่เอาใส่เอาใส่เต็มตะกร้า ใส่กระสอบเอิ้นคนมาแบกซอยพร้อมเพิ่นว่าซั่น โอ้แม่ว่าแม่ฝันดีแฮงบ่าวเอ้ย เพิ่นว่า แต่ว่าตัวเลขมันสิเกี่ยวกับความฝันแน่บ่มันก็สิเกี่ยวอยู่ดอกเพิ่นว่ามันก็เบิ่งแน่นี่ล่ะมันก็มีอยู่ดอกเจ็ดแปด เจ็ดเก้านี่มันก็มีอยู่เพิ่นว่าอ้าวลองเบิ่งเด้อแต่ว่าเลขสามตัวที่แม่มักนี่ล่ะก็คือแม่ให้มาล่ะเก้าศูนย์เจ็ด กับเก้าศูนย์แปด อันนี้คือเลขมักเพิ่น งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกเจ็ดเฮามารับโชคไปนำกันคือเก่า คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาบ่าวหน่องก็หาตัวเลขมาฝาก ทุกคนคือเก่าครับผมเพราะว่าหยัง บ่าวหน่องก็ คือว่าแล้วเนาะมันเป็นงานมันเป็นงานบางคนก็บอกว่า ให้มาหลายหางหลายคลิปโพดจักสิเบิ่งคลิปใด อันบ่าวหน่องก็บอกครับว่า ให้เลือกเอาโตมัก เลือกเอาโตมักบ่แม่นว่าบ่าวหน่องลงคลิปก็สิซื้อนำกันเบิดซุคลิปก็เบิ่งนำว่าเออเลขมันตรงกันบ่เลขมันคือกันบ่เพราะว่างวดนี้ เลขคนมักคล้ายๆกันครับ เลขคนมักคล้ายๆกันเลขคนมักคือกันครับ ตั้งแต่ต้นงวดมาเลย เนาะตั้งแต่ต้นงวดเลยตั้งแต่เลขยังบ่ทันดังบ่าวหน่องก็ได้มา แรงสมมุติที่บ่าวหน่องได้เลขมาคือเลขออกปุ๊บ บ่าวหน่องก็ได้เลขมาเลยต่องวดแต่ว่าบ่ฮู้ว่าบ่าวหน่องสิเอามาเว้ามื้อใดแค่นั้นแหละ เลขแต่ละคนให้มาน่ะคือให้มาหลังจากหวยออกปุ๊บสี่โมง ห้าโมงหกโมง เลขต่องวดก็มาแล้ว แต่ว่าบ่าวหน่องหังบ่ได้เอา คลิปมาลงเร็ว แต่ว่าบ่าวหน่องจะเอาคลิปเก่าลงให้เบิ่งก่อนเพราะว่าหยังเป็นหยังบ่าวหน่องจังได้เอาคลิปเก่าให้ลงเบิ่งก่อนก็เพราะว่าบ่าวหน่องอยากให้ฮู้ว่า คลิปนี้เลขมันเข้าบางคนบอกว่า อันเลขมันออกแล้วเอามาลงให้เบิ่งเฮ็ดหยัง บอกง่ายๆคือบ่าวหน่องย้ำนั่นล่ะบ่าวหน่องบ่าวหน่องย้ำว่าเลขคนนี้เพิ่นเข้าเด้อ บ่าวหน่องจังเอามาลงให้เบิ่ง ว่ามันแม่นบ่เข้าอีหลีบ่อิหยังประมาณนี้นะเพราะว่าบางคนก็อาจสิบ่ทันได้เห็นบางคนบอกว่า เลขออกแล้วจะแม่นๆเพิ่นว่า แม่นแล้ว เพิ่นบ่เห็นเลขที่บ่าวหน่องลงก่อนหวยออกเพิ่นมาเห็นเลขตัวที่บ่าวหน่อง ลงหลังหวยออกมันก็แม่นติแม่นบ่ คันมาเบิ่งตอนที่บ่าวหน่องลงก่อนน่ะเออมันสิดังสิได้ฮู้ว่าเลขเขาเข้าหรือบ่เข้า จังได๋ก็ มาเบิ่งนำกันให้มันฮู้ให้มันเห็นเนาะครับเนาะอาจารย์นิรนามบ่าวหน่องก็ลงให้เบิ่งแล้ว อันนี้ เลขฝันบ่าวหน่องก็ลงให้เบิ่งแล้ว จดไว้ครับ จดไว้ของแต่ละคนน่ะจดไว้ จดไว้เบิดซุคนล่ะเบิ่งของไผก็จดไว้ครับแต่ละช่องแต่ละช่องเบิ่งของไผก็จดจดไว้แล้วเฮาก็เอาเลขตัวนั้นล่ะ มาเปรียบเทียบกันว่า เลขมันคือกันบ่เลขมันคล้ายกันบ่ถ้าเลขมันคือกันเออเฮาก็ว่ามันเป็นเลขตรงใจของเฮาอยู่แล้ว ก็ถือว่าเฮาอาจจะมีโชคสัมพันธ์ไปนำกัน นะครับเนาะเอามาย้ำเลขแม่ศรีอีกรอบนึงครับ เก้าศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์แปด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดเก้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้าครับ เลขแม่ศรีฝันต่องวดฝันว่าได้จับปลาจับกุ้งจับหอยเต็มตะกร้า จับได้หลายแห้งว่าซั่นมวนแห้งบ่าวหนองเอ้ยว่าซั่นขนาดในความฝันว่าซั่น จะได้กัน มารับโชคไปนำกันคือเก่านะครับเนาะ โอ้มื้อนี้อากาศดีแห้งครับนั่งอัดคลิปนี้ อยากนอนแล้วเด้นี่อยากนอนแล้วอยากนอนเล่นน้ำปู เห็นบ่ครับปูเพิ่นยิ้มครับปูเพิ่นยิ้ม งวดนี้เดี๋ยวบ่าวหนองสิจุดธูปขอปูคือเก่า งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ หกเจ็ดเดี๋ยวมารับโชคไปนำกันพูดมี เอฟ ซี เพิ่นมาจุดของวดพันก็ได้เจ็ดเก้า งวดนี้เพิ่นมาจุดอีกแล้วครับ เดี๋ยวบ่าวหนองสิพาไปส่องเลข เดี๋ยวไปเบิ่งเลขนำกันแล้วก็ว่า แล้วจะมักบ่มักก็ลองพิจารณาเอาทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ บ่มีผู้ใดกำหนดได้ว่าเลขสิมาตัวใดเป็นจังใดก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีคิดสิ่งไหนก็ให้สมหวังดังปรารถนาสุผู้สุคน สวัสดีครับ